ช่วง Station Update
ใจ ใจไม่ไปกับเรา
ไม่เพียงแต่มุ่งเน้นบทบาทการเป็นผู้นำด้านธุรกิจขนส่งอันดับหนึ่งที่อยู่ในใจของผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ แต่บขสยังให้ความสำคัญกับการคืนกำไรสู่สังคมและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้สมกับเป็นขนส่งเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงครับ
บริษัทขนส่งจำกัดหรือบขสตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินธุรกิจที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและสังคมโดยรวม โดยมุ่งเน้นการเป็นต้นแบบธุรกิจด้านการขนส่งผู้โดยสารที่คำนึงถึงความปลอดภัยและสุขอนามัย การรักษาสิ่งแวดล้อมตลอดจนสนับสนุนสังคม ด้วยการออกแบบและเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์ เครื่องจักรที่ไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพการจัดสภาพแวดล้อมในสถานที่ปฏิบัติงานให้สะดวก สะอาด ปลอดภัย และอำนวยความสะดวกแก่ผู้ใช้บริการ การกำหนดแนวทางป้องกันและควบคุมการเกิดอุบัติเหตุจากการให้บริการรถโดยสารสาธารณะ การส่งเสริมสร้างจิตสำนึกในการให้บริการโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกค้า ตลอดจนสุขภาพของพนักงานและครอบครัว พร้อมทั้งให้การสนับสนุนกิจกรรมที่มุ่งเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต การศึกษา การพัฒนาด้านการเรียนรู้ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการบขสทั่วไทย มอบน้ำใจสู่สังคม เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เด็ก และเยาวชนในท้องถิ่นธุรกันดาร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสบรมราชาภิเษกปีที่ หกสิบ และวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เรื่องนี้ทางบขสให้ความสำคัญกับนโยบายด้าน ซี เอส อาร์ นะครับ โดยคณะกรรมการบริษัทเนี่ยได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการ ซี เอส อาร์ ขึ้นมาโดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำคืนกำไรสู่สังคมนะครับ ในรูปแบบต่างๆ สิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่ แล้วก็หลายคนยังไม่ทราบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สิทธิการเดินทางฟรีกับ ผู้โดยสารที่ป่วย เจ็บป่วยแล้วอยู่ต่างจังหวัด มีความจำเป็นต้องเดินทางเข้ามารักษา ในกรุงเทพมหานครเป็นระยะระยะเนี่ยนะครับ แล้วก็โครงการต่างๆที่เรา มีการทำความร่วมมือกับส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกนะครับ ในเรื่องของปลูกป่าชายเลน รวมทั้งในเรื่องของการบริจาคผ้าห่มกันหนาว แล้วก็เราเสนอตัวเป็น ผู้ที่รับขนส่งสัมภาระไปช่วยผู้ประสบภัยตามภาคต่างๆ
นอกจากนี้บขสยังยินดีให้บริการขนส่งผู้คน อาหาร และอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในที่ต่างๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วยนะครับ
หนึ่งสี่เก้า
บขส คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ จะจองตั๋วหรือสอบถามข้อมูลต่างๆ โทรได้เลยครับ